ครับ คลิปนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอแก้ปัญหาอาการจอแตกของมือถือ Huawei วาย หก เอส กัน ตัวนี้เป็น วาย หก เอส สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ ถือว่ายังเป็นมือถือรุ่นใหม่นะ นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง รุ่นนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อยู่ในระดับกลางๆนะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นใหม่เนี่ยมัน มันจะไม่เหมือนกับมือถือรุ่นเก่าเนาะ ไม่จำเป็นต้องยกบอร์ดนะครับ โอเค หลังจากเราเอาฝาหลังออกได้นะครับ ก็ทำการคลายน็อตตัวครอบสายแพรนะ นะครับ เนี่ยยกตัวครอบสายแพรขึ้นแบบนี้ จากนั้นก็ถอดสายแพรจอสายแพรแบตออกครับ อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเราจะทำการเทสจอก่อนนะครับ เพราะว่าจอที่เราสั่งมาเนี่ยมันมีประกันศูนย์นะ ที่จริงตัวนี้มันมีประกันผ่าน คิว ซี มาแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยนะครับ การเปลี่ยนตัวใหม่เราจะต้องทำการเทสนะครับ เพราะว่าขนส่งในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อย อ่าดูแลกล่องพัสดุเท่าไหร่เนาะนะครับ ดังนั้นถ้าเขาส่งมามันมีปัญหาเนี่ย นะครับ ถ้าเราไปลอกฟอยล์ประกันลอกพลาสติกออกเนี่ย ตัวนั้นประกันจะหายทันทีนะ ดังนั้นในการเปลี่ยนนะครับ เราจะต้องทำการทดสอบจอก่อน ก็ใส่สายแพรจอตัวจอตัวใหม่นะครับ ใส่ที่ซ็อกเก็ตที่บอร์ดนะ จากนั้นก็ทำการเปิดทดสอบดูนะครับ ทดสอบดูสีของจอนะครับ ดู การทัชสกรีนนะครับ ดูว่าสีของจอเนี่ยโอเคไหมนะครับ มีลักษณะการ burn ไหมนะครับ การ burn ก็อาจจะเป็นลักษณะ เหมือนกับจอมันเสียนะครับ เราก็ดูเอา โอเค นะครับ เวลามันเปิดขึ้นมา ถ้าเครื่องมันติดรหัสเราก็ลองกดรหัสดูครับ หรือกดโทรฉุกเฉินดูเนาะนะครับ เพราะว่าเครื่อง ลูกค้าเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปได้ใช่ไหม มันติดรหัสนะครับ ก็ลองกดดู ถ้ากดแล้วโอเค แล้วก็ทำการถอดสายแพแบตครับ ให้มันปิดองปิดลง แล้วก็ถอดสายแพจอใหม่ โอเค อ่ะเดี๋ยวต่อมาทีนี้เราจะมาทำการรื้อ ตัวเครื่องนะครับ ทีนี้ ตัวแพจอเนี่ยมันโผล่บริเวณด้านล่างใช่ไหม มันจะมีตัวครอบลำโพงทับอยู่นะครับ ดังนั้นก็เอาตัวครอบลำโพงเนี่ยออกก่อน นะครับ เอาชุดลำโพงออกก่อน ก็คลายน็อตออกทุกตัวนะครับ ประมาณสัก ห้าหก ตัว ตัวนี้ผมจะแนะนำแบบละเอียดนะ ถ้าท่านไหนสงสัยตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ นอกจากเรื่องนี้แล้วก็เรื่องอื่นก็สอบถามได้นะนะครับ เดี๋ยวมีความรู้เรื่องไหนก็จะเอามาลงเรื่อยๆนะนะครับ โอเคเนี่ยหลังจากเราเอาตัวครอบลำโพงออกเสร็จนะลำโพงตัวใหญ่นะ เอาออกปุ๊บเราก็จะเจอแผงสัญญาณครับ อ่ามันก็จะเป็นแผงตูดชาร์จนะนะครับเราจะเห็นว่าแผงตัวเนี้ยมันจะส่งสัญญาณผ่านสายแพรวิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็งัดสายแพรอ่างัดแผงวงจรตัวด้านล่างออกก่อน นะครับเป็นแผงวงจรตูดชาร์จ ส่วนเส้นนี้เป็นเส้นสัญญาณนะครับนี่ สัญญาณพวกโทรศัพท์เนี่ยถ้าสายสัญญาณเส้นนี้ขาดก็คือมือถือไม่มีสัญญาณเลยนะครับ โอเค ทีนี้บริเวณจอเนี่ยมันจะมีสายแพรมาสองเส้นนะเส้นหนึ่งจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับที่มันมาติดลงที่ตัวโครงแล้วก็ตัวแผงตูดชาร์จทับอยู่ ส่วนเส้นใหญ่ก็จะวิ่งขึ้นไปหาบอร์ดด้านบน อ่ะโอเคทีนี้เราจะมาทำการงัดจอเก่าตัวตัวเก่าออกนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ หา ที่เรามีก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคัตเตอร์เนี่ยคัตเตอร์ถ้าเป็นคัตเตอร์แนะนำตัวใหญ่นะ นะครับแนะนำคัตเตอร์ตัวใหญ่เพราะว่าคัตเตอร์ตัวใหญ่มันจะมีความแข็งแรงที่สูงกว่าคัตเตอร์ตัวเล็กนะครับเวลาเราเอาปลาย งัดเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถงัดขึ้นได้แบบนี้ โอเค กาวที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นลักษณะกาวสองหน้าติดขอบนะครับดังนั้นในการงัดออกเนี่ยจะง่ายนะนะครับ เนี่ยครับเราสามารถยกขึ้นเป็นแผ่นแบบนี้ได้เลยนะ โอเค หลังจากเอาออกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำความสะอาดซะทีนี้ นะครับ เก็บกาวออกให้หมดนะ หลักการของการเปลี่ยนจอก็คือในการเปลี่ยนเนี่ยเราจะต้องทำความสะอาดขอบทำความสะอาดคราบกาวออกให้หมดนะ นี่คือสำคัญที่สุดนะครับในการเปลี่ยนจอเพราะว่าถ้าเราเอาคราบกาวออกไม่หมด มันจะทำให้จอลงไม่สนิทนะครับหรืออาจจะจอ burn นะนะครับ จอ burn ก็เหมือนกับว่าเวลามันอาจจะมีคราบติดอยู่เสร็จแล้วเราไปดันจอลงมันก็จะเหมือนกับเป็นจุดขาวๆขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับจุดด่างๆ เนี่ยสาเหตุเกิดจากพวกนี้แหละนะครับ ก็คือจอมันโดนกดนะครับ ดังนั้นเราต้องเอาคราบกาวพวกนี้ออกให้หมด นะครับ โอเคหลังจากเอาออกหมดตัวนี้ผมตัดคลิปมานะครับ เราจะช่วยทำให้จอเนี่ยมัน ไม่หลุดง่ายเนาะนะครับโดยการวางกาวสองหน้าลงไปบริเวณตรง body นะครับตัวโครงมัน นะครับ ซึ่งเวลาเราวางจอลงไปมันก็จะติดกับตัวโครงเลยนะครับ แต่ก็วิ่งกาวบริเวณขอบอยู่นะไม่ใช่ว่าติดแค่กาวตัวนี้แล้วก็เสร็จนะครับ อ่ะโอเค โอเค หลังจากวางกาวสองหน้าเสร็จต่อไปเราจะลงกาวนะครับ กาวที่ใช้เป็นกาวดำนะครับ ที เจ็ดพัน นะตัวนี้ นะครับ ซึ่งตัว ที เจ็ดพัน เนี่ย เวลามันแห้งแล้วมันจะทำให้จอติดแน่นสนิทเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันจะช่วยป้องกันแสงลอดนะครับ ถ้าเราใช้กาวใสเนี่ยก็ แน่นเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะมีผลด้านแสงนะครับ บาง บางทีจอเราวางลงเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่สนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับจอที่มันมาจากโรงงานใช่ไหม นะครับ อ่า แต่ถ้าเราใช้กาวดำตัวเนี้ย มันจะช่วยในการป้องกันไม่ให้แสงมันโผล่มันลอดออกมาด้านข้างนะครับ อ่ะ จากนั้นวางกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมทารอบแล้วนะนะครับ ผมตัดคลิปมาบางส่วนนะ จากนั้นเราก็เอาจอวางลงครับ มันจะมีสายแพรเส้นเล็กเห็นไหมนะครับ ตัวนี้เราต้องดัดให้มันเข้าด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะไปวางอยู่ด้านหลัง โอเค เสร็จเรียบร้อย หลังจากเราใส่สายแพรได้ก็วางด้านบนก่อนนะครับ ให้ด้านบนลงสนิท จากนั้นค่อยๆกดไล่ครับทีนี้ เนี่ยแบบนี้ โอเค เห็นไหม นะครับ ถ้าเราเอาคราบกาวออกหมดเนี่ยนะครับ การวางกาวจะสวยเลยนะครับ วางจอจะสวย แล้วก็ลงสนิท อ่า ถ้าเราเอาคราบกาวออกไว้หมดนี่ มันจะกลายเป็นปัญหาเลยนะครับ จอจะเบิร์น อ่ะ หลังจากเราลงวางจอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กาวมันแห้งเนี่ย เราก็เอาหนังยางมารัดทิ้งไว้สักสิบนาทีนะ นะครับ ก็รัดหัวรัดท้ายนะครับ จากนั้นสายแพรตัวไหนที่ใส่ได้ในช่วงนี้ก็ใส่ไปก่อนนะครับ เนี่ย ตัวนี้สายแพรจอ โอเค สายแพรแบตนะครับ อ่ะ หลังจากมันแห้ง นะครับ เราก็ เอาหนังยางออกบางส่วนนะครับ ตอนนี้ผมจะติดสายแพรเส้นเล็กนะ สายแพรเส้นเล็กเนี่ย มันจะวางที่ตัวโครงนะครับ จากนั้นมันจะวาง วางแผงวงจรตูดชาร์จลงไปทับนะครับ ตัวนี้เราก็เอากาวหยอดบริเวณโครงก่อนนะครับ แล้วค่อยกดสายแพรตัวนี้ลงไป โอเค อยู่ไหม ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าเวลาพูดนี่มัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรือมันคำไหนผิดพลาดต้องขออภัยนะครับ มีบางท่านมา มาคอยจับผิดเนาะ บอกว่า พี่พูดไม่ชัดเลย มัน มันทำไปด้วย มันพูดไปด้วยนะครับ พยายามแนะนำ บางทีนี่ผมก็ ถ้าไม่พูดนี่ก็ได้นะ เอาเสียงดนตรีทับเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากให้ท่านเข้าใจอะนะครับ อ่า เผื่อบางท่านเป็นมือใหม่เนาะนะครับ มา มาชม มาดูวิธีการทำจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ พยายามอธิบายแบบกันเองนะครับ ง่ายๆเลย นะครับ ตรงไหนที่พูด ผิดหรือพูดมันไม่ถูก อักขระก็ต้องขออภัย นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เราเอาหนังยางรัดไว้ด้วยนะครับ คือการรัดหนังยางเนี่ยจะช่วยทำให้จอมันสนิทแน่นนะ อ่ะโอเค ตอนนี้ด้านล่างนี่เดี๋ยวเราจะใส่แผงตูดชาร์จนะครับ ก็ดูตำแหน่งนะ นะครับ สายแพรจะมีอยู่สองเส้นที่วิ่งมาใส่ตัวนี้คือสายแพรจอสายแพรตูดชาร์จ แล้วก็เส้น เส้นสายสัญญาณนะ สายสีดำเล็กนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน โอเค พอวางแผงวงจรลงเสร็จปุ๊บก็ใส่สายแพรคืนเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้สำคัญเลยคือเส้นเล็กๆเส้นนี้นะครับ เส้นสายสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็นสายสัญญาณเครือข่ายนะ ถ้าตัวนี้หลวมหรือขาดนะครับ เชื่อไหมมีหลายท่านนะ เวลาถอดออกตัวนี้สายขาดก็มีนะครับ มีหลายท่านที่ทักมาถามว่าเส้นนี้ซื้อที่ไหน นะครับ ก็มันต้องสั่งที่ศูนย์อะไรอะครับ นะ เขาเรียกว่าสายสัญญาณเครือข่ายนะครับ หรือสายสัญญาณมือถือเนาะนะครับ ก็ถ้าท่านไหนทำขาดก็สามารถสั่งซื้อตัวใหม่มา ไอ้สายพวกนี้มันจะเหมือนกันหมดนะครับ มันจะต่างกันแค่แค่ความยาวนะนะครับ ถ้าเราสายเส้นนี้มันขาดปุ๊บ เราก็ไปหาของมือถือรุ่นอื่นมาใส่ก็ได้นะ ถ้าสายมันยาวเท่ากันนะครับ โอเค จากนั้นก็วางตัวลำโพงตัวใหญ่ลงไปนะครับ จากนั้นก็ขันน็อตอัดคืนเหมือนเดิม ก็ไม่ถือว่าเปลี่ยนยากเนาะนะครับ เปลี่ยนไม่ยากเท่าไหร่ โอเค อ่ะ หลังจากเราขันน็อตใส่เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำการประกอบฝาหลังนะครับ ก็เอาหนังยางออกก่อนนะครับ หนังยางตอนนี้จอน่าจะสนิทแล้วนะครับ เพราะว่าที่ทำมาตัวนี้ก็ ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะนะครับ ท่านดูตรงนี้อาจจะใช้เวลาแป๊บเดียวนะ แต่ที่จริงผมตัดคลิปมาบางส่วนนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ ก็ดูน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ น็อตใส่ให้ครบทุกตัว ทีนี้มาดูการใส่ฝาหลังครับ อ่า ตอนที่ผมถอดบางตอนนั้นตัดคลิปมาไม่ไม่ไม่เห็นตอนถอดสายแพร สายแพร อ่า สแกนลายนิ้วมือเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะมีสายแพรสแกนลายนิ้วมือ นะครับ พอใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือเสร็จปุ๊บก็เอาฝาครอบหลังมาใส่ก็ขันน็อตอัดครับ น็อตตัวนี้ก็มีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับ โอเค เวลาขันน็อตก็ขันพอตึงมือนะครับ อย่าขันจนแน่นจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นน็อตจะหวาน ถ้าน็อตหวานนี่กลายเป็นปัญหาเลยนะนะครับ เอาออกยากอีก ที่เคยเจอยากสุดน่าจะเป็นน็อตของ iPhone นะ น็อตตูดชาร์จนะครับ อ่า น็อตตูดมันอะนะครับ มีบางเครื่องหวานมานะครับ การเอาออกนี่ถือว่ายากเลย โอเค นะ ตัวนี้เราขันน็อตใส่คืน มันจะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับตัวนี้ น็อตสามตัว มือถือ Huawei ตอนนี้คนก็ใช้เยอะนะครับ ใช้เยอะ น่าจะที่ผมเห็นเนาะ มาเยอะนี่จะเป็น Samsung มี Huawei มี Oppo Vivo เรียงมานะครับ อ่า แต่ Huawei เนี่ยคนจะใช้เยอะหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ Huawei เริ่มโดนหนักแล้วตอนนี้นะครับ ก็อาจจะคนความนิยมอาจจะน้อยลงเนาะนะครับ ทีนี้มาดูครับ หลังจากเราใส่ตัวครอบสายแพแบตก็วางฝาครอบหลังลงแบบนี้ จากนั้นก็กดลงครับ วางหัววางท้ายก่อนนะครับ เนี่ยดูดูตำแหน่งมันนะครับ บางทีเนี่ยมันต้องใส่หัวก่อน บางทีมันต้องใส่ท้ายก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีล็อกนะ อ่า เนี่ยครับ หลังจากเราใส่เสร็จเรียบร้อยก็ค่อยๆกดรอบนะครับ จากนั้นก็ลองเปิดทดสอบดู โอเคนะนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะ ท่านไหนที่ต้องการเปลี่ยนเองนะครับ ที่ใช้มือถือรุ่นนี้ก็ลองทำตามคลิปดูนะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ